ปิดตาวัดทับวัดทองนี่หนึ่งเป็นจับพระภาคีปิดตาไหมใช่ไหมใครมีความรู้บ้าง ใครพอมีความรู้บ้างครับใช่ไหมใช่ไหม อันนี้ผมจำไม่ได้เหรอ ปิดตาพระทับวัดทองนี่ใช่หนึ่งในเบญจภาคีพระปิดตาปะใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่ มีใครมีใครทราบไหม นี่โอ้โหปิดตา เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ทักทายมีอะไรคำถามอะไรราคาพระรุ่นต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยคอมเมนต์มาได้ นะครับ นะครับ นี่เรามามาพูดคุยกันมาส่องพระกันก่อนนอนหนุกหนานนะครับ นี่ อันนี้ก็แบบนี้ก็หลักล้านนะครับปิดตาพระทับพระทอง โอ้โหครับเบ้าเต็ม นะครับใช่ไหมใช่ไหมหนึ่งในเบญจภาคีพระปิดตาไหม ปิดตาพระทับพระทองเนี่ยใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่อันนี้ผมไม่แน่ใจ เห็นไหมข้างซอกนิ้วเห็นไหมครับเป็นรอยแย่ๆแย่ๆนะครับใช่ครับใช่ครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ บางทีเราก็รู้ไม่หมดรู้รู้ไม่หมดนะครับเนี่ยข้างนิ้วจะมีเห็นไหมดูครับในซอกแย่นะครับปิดตาพระทับนี่เขาเขาต้องเรียกว่าคนสมัยก่อนเนี่ยผมเคยเขา เขาจะบอกว่าก็คือ เอาหล่อเอาหุ่นเทียนมาเสร็จปุ๊บก็จะแปะแปะ ยานแปะแขน แปะฟอนต์ยานแปะขาต่างๆนะครับค่อยๆต่อประกอบร่างปิดนิ้วต่างๆเนี่ยค่อยๆแปะแปะแปะแต่ละองค์ก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับใช่ใช่ครับขอบคุณมากครับแชร์ครับคุณกรณ์ทองขอบพระคุณครับ คองขอมราคาห่างครับราคาแตกต่างกันครับคองขอมหลักแสนครับราคาสมีหลักล้านนะครับราคาห่างราคาห่างกันครับมีคำถามอะไรถามมาได้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นผมนี่ เรียกว่า จับต้องง่าย นะครับจับต้องง่ายจับต้องได้ <laughs> นะครับปิดตาเห็นไหมเขาจะปั้นแปะพวกนี้เนี่ย นะครับเห็นไหมดูการแปะเหมือนแบบแปะเหมือนดินน้ำมันที่มาแปะนะครับนึกภาพง่ายๆหุ่นเทียนตอนนั้นนะครับก็จะแปะปั้นยันออกมาแปะแปะแปะแต่ละองค์เอกลักษณ์ก็เลยจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับฟอกโอ้โหเห็นไหมดูในซอกจะเป็นเยอะๆนะครับ นี่ดิมเบ้าต่างๆครับเบ้านะครับ โอ้โห นี่เนื้อสำริดนะครับ จะออกเงินเงินหน่อยๆเนื้อท่านนะครับจะออกเงินเงินหน่อยๆองค์นี้เห็นไหมตรงพุงเนี่ยนิ้วเนี่ยโอ้โหหล่อได้เดือดมากเลย <laughs> หล่อ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เพลงเดือดมากหล่อได้เดือดมากเลยองค์นี้ นะครับหายากตัวจริงสิโอ้ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ พระ มี หาอาจจะไม่ยากมาก หายากบ้างแล้วแต่จังหวะนะครับพระอีที่จังหวะจริงๆผมเชื่อเรื่องจังหวะพระมาก องค์ไหนจะเป็นของเราก็เป็นของเราแล้วผมเชื่อคติหนึ่งว่า ทุกวันนี้ผมเนี่ย เรียกว่าทุกท่านเนี่ยขอบพระคุณที่เอาพระมาให้ดูบางคนก็อยากจะสอบสอบถามว่าเป็นยังไงอะไรยังไงดูให้วันใดวันหนึ่งอยากขายแล้วค่อยมาบอกคัง หรือว่าบางคนก็จะเอามามาแบ่งปันพังตั้งใจมาแบ่งปันคังเลยบางทีจะมีดีบ้างอาจจะมีพระที่ยังไม่ใช่บ้างอาจจะยังไม่มีราคาบ้างก็ต้องขอบพระคุณทุกความตั้งใจ นะครับ นะครับนะ พระแท้ในมุมมองของผมนะครับดูผมดูสมมติผมดูชอบผมดูแท้ผมก็ต้องเช่าขอเช่าแน่นอนไม่ต้องห่วง นะครับ ขอบคุณมากนะครับคุณจักรีลิชนะครับจักริจักรินะครับดูเปล่า <laughs> นะครับ ปิดตาวัดทับทองเนี่ยเป็นพระปิดตาที่เรียกได้ว่า ตำนานฮะ หนึ่งในตองอูด้วยกันของพระปิดตา เนี่ยแม้หล่อเดือดนิดนึงนะครับเห็นไหมในซอกเห็นไหมครับจะเป็นแย่ๆแย่ๆหรือมันตรงพุงเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยตรงนิ้วตรงพุงท่านนะครับโอ้โหในซอกเห็นไหม เนี่ยพวกนี้เนี่ยคมชัดเจนหมดนะครับปั้นเห็นไหมองค์นี้สวยเพราะว่านิ้วมือไม่ลื่นเลยนิ้วเท้าไม่ลื่นเลยทุกอย่างคมชัดเจนหมด นะครับก็จะมีธรรมชาติที่บางทีหล่อแบบแย่บ้างอันนี้พวกนี้นะครับอย่างเงี้ยรับเช่าหลักล้านนะครับนะขอบคุณที่ถามกันเข้ามา ถามมาได้เรื่อยๆนะครับพูดได้หมดนะครับถ้าผมไหนผมจะรู้ผมก็จะตอบนะครับ นี่ นะครับมีส่งรูปมาดูถ้าสนใจผมจะติดต่อกลับไปต้องพูดอย่างนี้เนาะ นะครับต้องขออภัยจริงบางคนที่ไม่ได้ตอบกลับบางทีขอให้ผมดูถูกใจผมตอบกลับไปดูไหนมีโอกาสแท้ผมตอบกลับไปแน่นอนไม่ปล่อยหลุดไปหรอก นะครับ นะ ตั้งใจเช่าตั้งใจดูให้ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ นี่เฮ้ยบางคนบอกว่าครั้งไม่ตั้งใจดูหรือเปล่าพระมาเป็นร้อยเป็นพันองค์ดูหมดนะครับ ไม่ว่าจะ ล้อย่อยไม่ว่าจะหลักผมก็ดูให้หมดดูเท่ากันหมดนิ้วมือเห็นไหมติดชัดเห็นไหมไม่สึกเลยองค์นี้แล้วดูนี่โอ้โห เป็นตารางเลย เป็นตารางเลย เป็นตารางเลยดูครับ โอ้โหแล้วดูการปั้นหุ่นเนี่ยแปะเห็นไหมเนี่ยเอกลักษณ์ผมส่องทีไรผมก็ชอบ นี่พูดตรงๆนะรุ่นใหม่อะผมนี่นะเนี่ยปุโตะผมก็เช่านะไม่ใช่ผมไม่เช่านะปุทวดปุโตะ ปุทิมอย่างเงี้ยเช่าเรื่อยๆนะแต่ว่า <laughs> พูดเหมือนแก่เหมือนกันนะ ไม่แต่ว่าชอบจริงๆนะพระเก่าครับพี่ทุกคนนะครับบางทีก็บ้าๆบอๆนะพูดตรงๆนะ ไม่รู้เหมือนกันถามว่า อ่ะพูดกันตรงๆถามว่าพระชุดนี้เนี่ยถ้าสมมติกำเงินเนี่ยไปซื้อปุทิมไปซื้อปุโตะบางทีถ้าสมมติเบียดเบียดเบียดชนเบียดสมมติราคาร้อยเราซื้อเก้าสิบห้าเก้าสิบแปด ร้อยหนึ่งบางทีอาจจะเบียดได้ร้อยหนึ่งร้อยห้าอะไรอย่างเงี้ยแต่พระ พระปุทิมปุโตะเนี่ยสามารถเบียดแล้วไปได้อ่ะทุกชั่วโมงนี้นะพูดตรงๆนะคล่องกว่า แต่ว่า เราก็เช่าทุกอย่าง นะครับนะ อย่างเงี้ยเราก็จะให้เห็นว่าเราก็เช่านะ นะครับขายได้ไหมง่ายไหมแล้วแต่จังหวะ นะครับ ขายยากขายง่ายแล้วแต่จังหวะบางจังหวะก็ขายง่ายง่ายพระเก่า นะครับซื้อง่ายขายคล่องแล้วแต่จังหวะเห็นไหมแล้วดู คุณเทียน ขอบคุณมากนะครับคุณสิทธิพงศ์นะครับเมื่อผ่านมาปาจีนบ้างครับปาจีนเหรอ ช่วงหลังเนี่ยไปสระบุรีบ่อยนะ หลายครั้งแล้วนะไปสระบุรีเนี่ยหลายครั้งหลายรอบแล้วไม่ใช่ลูกค้าคนเดิมนะแต่ว่าก็ มีอยุธยาสระบุรีอ่างทอง เพชรบุรีอะไรอย่างเงี้ย ชลบุรี อย่างเงี้ย พวกเนี้ยบางนาสมุทรปราการกรุงเทพนนทบุรีเนี่ย วนอยู่เยอะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมากนะครับอย่างเงี้ย โอ้โหดูการปั้นหุ่นเทียนดูครับเนี่ยโอ้โหดูครับปั้นแปะออกมาเห็นไหมครับนี่คือในซอกแล้วดูเป็นใหญ่ๆพวกนี้ดูง่ายดิ นะครับสำริดนะครับนี่ นะครับ นะครับเรียกได้ว่า อืม ก็ก็พูดตรงๆชอบชอบเป็นการส่วนตัวถามว่าพูดถึงเอาว่าสภาพคล่องขายง่ายมันก็ขายได้แล้วแต่จังหวะแต่ว่า ปุทิมปุโตะ หรือว่าเอ่อปุทิมปุโตะ อืมแล้วก็มีปุดูอะไรเงี้ย ขายง่ายกว่าถ้าพูดถึงความซื้อง่ายขายคล่องนะครับแต่ว่าก็ชอบอ่ะผมซื้อหมดนะครับเราบางทีเราไม่ได้ห่วงแต่ขายนะครับเรา ชอบก็เช่านะครับ ทุกวันนี้ นี่นะ เขินเหมือนกันนะเงินก็เบาลงไปเยอะนะ <laughs> เงินก็เบาลงไปเยอะนะนะครับเนี่ยอยู่ในตลับน่ารักดีเล็กๆองค์เนี่ยเท่ากับ ข้อนิ้วก้อยอ่ะอ่ะองค์เท่ากับข้อนิ้วก้อยอ่ะ นะครับ เงินก็เบาลงไปเยอะนะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะพูดโม้ให้เบ่ง <laughs> บอกว่าเด็กคนนี้โม้ให้เบ่งเลยนะครับ <laughs> มาฟังเด็กคนนี้โม้กัน <laughs> นะครับนะครับบางทีก็ไม่ได้นัดล่วงหน้าต้องขออภัยนะครับทุกท่านนะครับบางคนก็ชมย้อนหลังได้ไม่ลบหรอกนะครับเดี๋ยวมีอีกทีเด็ดหนึ่งอีกองค์หนึ่งให้ชมกัน